สวัสดีครับ สวัสดีคุณครูนะครับ ผู้ปกครองนักเรียนนะครับที่รักทุกคนนะครับ วันนี้ก็พบกันเช่นเคยนะครับสำหรับการกำกับนิเทศติดตามการจัดการเรียนการสอนในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัส โคโรนานะครับ สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า นะครับ สัปดาห์นี้ก็เป็นสัปดาห์นะครับที่หกนะครับของการจัดการเรียนการสอนนะครับแบบออนไลน์นะครับ จาก สัปดาห์ที่แล้วนะครับ ก็ได้เข้าไปนิเทศติดตามนะครับ ก็ได้ให้คอมเมนต์และก็ข้อแนะนำปรับปรุงนะครับสัปดาห์นี้นะครับ ท่านรองก็ได้เข้าไปนิเทศติดตามแล้วนะครับ ในแต่ละห้องนะครับ ห้องไหนที่ยังไม่ได้เข้าไปนะครับ ก็อย่าเพิ่งน้อยใจนะครับ ทักมาหานะครับ มาบอกได้นะครับว่ายังไม่ได้ไป เยี่ยมชมนะครับคลิปการเรียนการสอนนะครับท่านรองกับผอ.ก็จะเข้าไป นะครับ แล้วก็นะครับให้กับผู้ปกครองและนักเรียนด้วยนะครับว่าเราไม่ได้ทิ้งให้นักเรียนเรียนคนเดียว หรือพบปะกับครูเพียงเดียว หรือดูแต่คลิปการสอนอย่างเดียวนะครับ ท่านรองแล้วก็ท่านผอ.ก็เข้าไปติดตามกับนิเทศนะครับ โดยในระดับชั้นอนุบาลถึงประถมศึกษาปีที่สามนะครับ ก็ มอบหมายให้ท่านรองผู้อำนวยการนะครับ ส่วนชั้นป สี่ ป ห้า ป หก นะครับ ก็จะเป็นท่านผู้อำนวยการเข้าไปนะครับ แต่ก็ขออนุญาต คุณครูสายชั้นป สี่ ป ห้า ป หก นะครับล่วงหน้าเลยนะครับ ในสัปดาห์หน้าในสัปดาห์หน้านะครับ ก็จะเข้าไปนิเทศติดตามติดตามในระดับชั้นป สี่ ป ห้า ป หก นะครับ เพราะว่าเห็นคลิปแล้วก็น่าสนใจน่าเข้าไปดูนะครับหลังจากที่ได้ ให้คอมเมนต์ไปแล้วนะครับ ในสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ ก็มีการปรับปรุงแก้ไขนะครับ ในส่วนของเนื้อหานะครับ เนื้อหารายวิชา มีการสรุปเนื้อหานะครับ แล้วก็มีสีสัน มีความชัดเจนนะครับ น่าดึงดูด น่าสนใจนะครับสำหรับนักเรียนที่จะเข้าไป นะครับ ดูนะครับ นอกจากเนื้อหาแล้วนะครับ ส่วนประกอบอย่างอื่นนะครับ ก็ทำให้ นักเรียนมีความน่าสนใจนะครับ ผู้ปกครองก็น่าชมมากยิ่งขึ้นนะครับ ไม่ไม่ทำให้เกิดความน่าเบื่อเหมือนที่เราคิดไว้นะครับ ก็มีการปรับปรุงที่ดีขึ้นนะครับ เสียงชัดเจน ภาพชัดเจนนะครับ สรุปเนื้อหามีคลิปนะครับ บางช่วงบางตอนที่อาจจะตะกุกตะกักนิดนึง แต่ก็ ถือว่าอยู่ในระดับนะครับที่ดีขึ้นนะครับ มีมาตรฐานนะครับ ใกล้เคียงกันนะครับ ในทุก ห้องนะครับ ทุกสายชั้นนะครับ แล้วก็ มีการพัฒนานะครับ การนำเสนอนะครับ มีการแชร์นะครับแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะครับ เทคโนโลยีในการที่นำมาใช้นะครับ ก็มีความเป็นมาตรฐานมากยิ่งขึ้นนะครับ อันนี้ก็ขอชื่นชมคุณครูนะครับ แล้วก็เช่นเคยให้กำลังใจนะครับพัฒนาคลิปการสอนไปเรื่อยๆนะครับ ในทุกหลายโรงเรียนก็ใช้การเรียนที่บ้านนะครับ เรียนออนไลน์นะครับ แบบที่เดียวกันนะครับ แล้วก็เชื่อว่าคุณครูก็ได้ให้ความสนใจให้ความสำคัญนะครับ กับสื่อ นะครับ คลิปการสอนนะครับ เช่นเดียวกันนะครับ ก็คงไม่ยิ่งหย่อนไปกว่าการเรียนที่ห้องเรียนนะครับ อาจจะดีกว่าด้วยซ้ำไปนะครับก็จะพยายามให้ทั่วๆทุกสายชั้นนะครับ ทุกห้องเพื่อที่ได้นำไปปรับปรุงในการนิเทศการจัดคลิปการเรียนการสอนให้นักเรียนที่มีประสิทธิภาพนะครับ มีเทคนิควิธีการพัฒนาสื่อที่ดีนะครับ วันนี้ก็จะเป็นการพัฒนาคุณครูนะครับ แล้วก็เชื่อว่าจะพัฒนาต่อไปนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ นอกจากนักเรียนแล้วผู้ปกครองก็เข้าไปกดไลค์กด Subscribe นะครับกดกระดิ่งติดตามทางเพจของ โรงเรียนวัดศรีเมืองนะครับทางช่อง YouTube นะครับห้องเรียนออนไลน์โรงเรียนวัดศรีเมืองนะครับแล้วก็ช่องของรองด้วยนะครับ D R See you นะครับนะครับก็ต้องขอบคุณคุณครูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับและอย่าลืม นัดนักเรียนนะครับประชาสัมพันธ์นะครับให้นักเรียนมารับใบงานในช่วงของวันอาทิตย์นี้นะครับเช่นเคยนะครับก็ระมัดระวังตัวเองนะครับการเดินทางแล้วก็ ใส่ใจตัวเองนะครับล้างมือบ่อยๆปิด ผ้าปิดจมูกนะครับส่วนอากาศที่ มีความปลอดภัยนะครับแล้วก็ประชาสัมพันธ์ให้ผู้ปกครองมารับใบงานเร็วๆแล้วก็มาตรวจคัดกรองนะครับเพื่อที่เราจะได้เปิดโรงเรียนได้เร็วขึ้นนะครับจะได้ปลดล็อกในเรื่องของสีแดงเข้มนะครับจะได้มีความชัดเจนในเรื่องของการเปิดเรียนมากยิ่งขึ้นนะครับก็อย่าลืมประชาสัมพันธ์นะครับขอบคุณและสวัสดีครับพบกันในคลิป สัปดาห์ต่อไปนะครับสัปดาห์นี้ก็ ไว้เพียงเท่านี้นะครับ